พี่
สวัสดีครับ
เขาเรียกรถอะไรพี่ เอางี้ดีกว่า
มันเป็นงานสร้าง
งานสร้างงานได
เราก็เรียกงานสร้างก็มันก็รถเครื่องนี่แหละแต่มันเป็นงานสร้างด้วยเครื่องรถยนต์
เป็นมอไซค์นี่ใช่ไหม
แต่ว่ามันเป็นเครื่องรถยนต์นะครับทุกคนมันเป็นเครื่อง
ใช่ใช่มันแปลกกว่าเขาที่มันเป็นเครื่องรถยนต์
เครื่องรถยนต์นะเครื่องอะไรนะพี่ตัวนี้
ครับ เป็นโตโยต้า 5A
โตโยต้า 5A
ครับหัวฉีด
แล้วเกียร์ล่ะพี่
เกียร์ก็ติดเครื่องมาแหละ
เกียร์ติดเครื่องอ๋อ
ก็อ๋อเกียร์ติดเครื่องมา
ถ้าเป็นของรถเก๋งนะ
ยกลงมาจากรถเก๋ง
มาดูกันว่ารอบนี้
โอ้ยกจากรถ
อ๋อยกมาจากรถ
อ๋อ
เก๋ง
เก๋ง
เกียร์หายไปแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนคันเกียร์มา
เปลี่ยนใส่แบบนี้เหรอพี่ อ๋อ
คันนี้จะขับง่ายกว่า
อ๋ออันนี้มันจะเป็นล็อกแบบล็อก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 เลยใช่ไหม
มันหนักไหมพี่ มันหนักไหม
มันก็หนักนะหนัก
มัน
ผมก็หนักเลยนะผมว่านะ
เคยขึ้นกิโลปะ
โอ้มารอบนี้ถือว่าไปได้เยอะ
อย่าง
น่าจะมี
ไม่น่าจะถึง
ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไม่น่าจะถึงนะ
ถึง500 โลไหมพี่
400-500 ที่จอดนี้เพื่อมานี่
400 ได้แน่ๆ
กองอยู่
มี
อืม
นี้ครับ
จะเกิน
อันนี้พี่
400 400 ได้แน่
เป็นเกียร์อะไรนะพี่เกียร์
เขาโทรมานะครับ
เป็นเกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้นะแล้วทำไมต้องมีไอ้นี่
เต็มระบบเลย
เขาหัวเกียร์เอาไว้จับให้กระชับกระชับอันนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่
ๆจับไปเฉย
มารอบ
มันหนัก
เออหัวเกียร์ต้องเปลี่ยนใหม่อยู่แล้วนะต้องผมว่าต้องคลาสสิกกว่านี้
นี้พี่ศักดิ์บอกว่าขี่ ได้นะครับมารอบที่แล้ว
มันดีอยู่ว่า
ขี่
แต่ว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะพี่
บนถนนได้ไม่สมบูรณ์
ขันเกียร์ก็เดี๋ยวเอาไหม
มารอบนี้ก็
อาจจะใช้เป็นขัน
อ๋อ
สายเบรกสายแล้ว
เลสเอาให้มันเบามา
อ๋ออะไรเบา
ก็
ถ้ามันหนักไปเวลากระแทกอ่ะ จังหวะอยู่ในเกียร์ปั๊บเนี่ย
เดินได้แล้วได้
ครับ
มันก็จะลงไปเกียร์ว่างได้ถ้ามันหนัก
อ๋อ
สี่สูบนะครับ
สี่สูบ
สี่สูบ
1,500 ซีซี
1,500 ซีซี
หัวฉีด
ป้ากี่แรงม้าเนี่ย
1,500 ซีซี
หัวฉีด
ถ้าเป็น1,500 ซีซี
เป็นแรงนี่ไม่เคยดูในเล่มจริงแต่รู้แค่สีสีดูสีสีเฉย
พี่ ผมถามตรงๆเลยนะถ้าพี่จ่าเห็นพี่จ่าจะโบกไหม
ก็เคยขี่เข้าเมืองไม่เห็นโลก
ไม่เห็นโบกเนาะ
พี่จ่าขอถ่ายรูป
ก็มี
ไม่แทนที่เขาจะชื่นชมผลงานแล้วนะ
ด้วย
พี่จาทักมาโทรมา
พี่ พี่จ๋าแล้ว
พี่
พี่
เนี่ยนะ
จ่าชอบ
จ๋า
พี่จ๋าชอบ
บอกเหมือนเสียนทักมาคุยบอกผมมีเก็บตังค์ไป120,000แล้วพี่ผมจะจัดให้พี่จัดสักคัน
แม่
นะ
แน่
โอ
คือเขาชื่นชอบในผลงาน
ก็เลย
ชื่
้
พี่
บอกว่าอย่าจับผมเล่า
นชอบ
อืม
มาจับที่ใจดีกว่าพี่
นี่
ใช่ใช่
แน่
จับที่ใจ
อืมใช่ใช่ครับ
ชอบตรงแม็กนะครับ
นี่ครับเกียร์ใหม่แล้วตั้งเกียร์เพราะว่าแบบนี้มันห่วง
แม็ก และแม็กรถยนต์แม็กขอบอะไรนะพี่
18
ครับก่อนนี้มันเป็นแบบลูกนะ
18เอาผ่าเป็น
เอามาพา ขยาย
ขยายให้
ซื้อมา 2 ลูก ซื้อแม็ก2 ลูก
แม็กสองลูกแล้วก็มาทำเป็นลูกเดียวนะครับ
ที่ก่อนนี้เกียร์ลูกนี้เนาะอันนี้มาเป็นแบบปกติ
อันนี้ยางเส้นละเท่าไหร่นะพี่บอกมัน
14,000
ยางเส้นเดียว14,000นะครับ
ครับซื้อเมื่อ
หน้าอะไรพี่เนี่ยล็อกดันก็
ตัวนี้มัน360เขาเรียกกันทั่วไปความกว้าง
ถ้าเกิดวัดเป็นนิ้วนี่
13 นิ้ว
13 นิ้ว
พวกเล่นรถ ชอปเปอร์จะรู้ว่าเบอร์ 360 นี่คือสุดยอดแล้ว
ใส่โครง ให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับฝรั่
เฉพาะยางนะครับเฉพาะยางอย่างเดียว
งใช้
ยางหลังอย่างเดียวนะ 14,000ไม่เกี่ยวกับล้อนะ
ครับไม่เกี่ยวกับล้อ
เฉพาะยาง 14,000
ยางอย่างเดียวครับ
แล้วยางหน้าล่ะพี่
ยางหน้าตัวนี้เป็นยางเปอร์เซ็นต์ซื้อมา
มันเป็นยางของอะไรครับบิ๊กไบค์เหมือนเดิม
ใช่ครับจริงๆแล้วตัวนี้เป็นล้อหลังนะเป็นล้อหลังพวกงานสร้าง
อ๋อแต่ว่าพี่ทำล้อหน้า
ทีนี้ ผมก็เอามาที่แรกก็จะทำเป็นเครื่องเล็กๆไง
ครับ
เป็นล้อหลัง
ดูซี่ซี่มีซี่ด้วย
ก็เลยไม่มี
โอ้มันมีซี่ด้วยนี่ต้องล้อมอไซค์ต้องมีซี่
เออมีซี่เหมือนมอไซค์อ่ะ
ถังน้ำมันก็ไม่ทำสีนะครับเป็นเหล็กธรรมดาเลย
อืม โอ้ ผมดูแล้ว
เป็นเหล็กซิงที่ตีพวกรถยนต์นี่แหละ
ผมดูแล้วมัน
อันนี้พี่ศักดิ์เขาเคาะเองนะดูอ่ะ
แวบเข้ามาในหัวเลยนะท่านผู้ชม
นี่คือรูปเองนะพี่
<laughs> แวบเข้ามาในหัว
แล้วก็เชื่อมเอง
สุดยอดมาก
พี่มันแวบเข้ามาในหัวผมแล้วอ่ะอันนี้ผมจะทำเอาไปทำ
ทำเลยนะ
ให้ผมทำได้ไหม
ทำอะไร
ทำอะไร
เนี่ยก็ทำแบบนี้แต่ว่าไม่เหมือนนี่หรอก แล้วพี่มีสิทธิบัตรอะไรยัง
ก็ให้เสร็จก็จะไปจด
อ๋อเสร็จ
อ๋อ
อืม
แล้วไปจดอ้าวถ้ากระดาษผมก็ทำไม่ได้แล้ว
ถ้าเสร็จแล้วไปจด มัน พี่ข
<laughs> เสียสัญญารถไอ้
อทะเบียนได้ไหม ไม่ได้เนาะ ไม่น่าจะได้
ผมอยากไปทำบ้าง
ไม่เอาไอ้
ไม่น่าพอทะเบียนได้นะครับ
สูบเดียวใส่ได้ไหมทำได้ไหม
สูบเดียวก็ได้เหรอ
เออ
แบงค์ใส่สุ่มเดียวอ่ะ
เออสูบเดียวอ่ะ
งบพี่หมดไปเท่าไหร่ละมาถึง200,000แล้วนะ
200,000
โอ้โหผม
จริงๆล้อตัวเนี้ยผมซื้อทำมาเพื่อจะเอามาวางเครื่องคูโบ
มันขับได้นะครับ
ใส่เสร็จ
ต้า
อ๋
เรียบร้อย
จะมาทำล้อหลังแล้วก็เอาเครื่องคูโบต้า
อ
คูโบต้าใส่
ใส่
สูบเดียว
นี่นะ
จะเอาจะติดเอามอเตอร์ไซค์ไปติดน้ำประมาณนั้น
อ๋อ
ไม่ใช่เอามาขี่เป็นมอเตอร์ไซค์นี่แหละแต่ว่าวางเครื่องคูโบต้า
เลย
โอ
อ๋อแต่แรกค้วามคิดพี่นะ
ใช่
อืม
จะเอาเครื่องคูโบต้ามาใส่
เป็นแบบเขานะ
ใช่
แต่ว่า
ครับเขาขับ
ขับได้
พอซื้อมาเสร็จเอามาถอดถังน้ำมันถอดฝาครอบออกแล้วมันเหลือตัวเล็กๆเลยไม่ชอบ
อ๋อ
อ๋อมันเล็กเกิน
เปลี่ยนความคิด
พี่ศักดิ์อันนี้เหลืออะไรมั่งพี่
ก็เหลือเก็บงานเปลี่ยนหม้อน้ำ
เยอะ เติมทีนี่น่าจะประมาณ
แล้วก็ เดี๋ยวมันต้องดามอะไรพวกนี้อีก
เท่าไหร่วะ
อ๋อ
พี่ความจุ
อืม
ดามนี่เหรอ
กี่ลิตรพี่เนี่ยประมาณกี่ลิตรครับ
ทำ ไม่แน่ใจน่าจะ
18 ลิตรได้ไหม18 ลิตรได้ไหมพี่
ได้น่าจะได้นะน่าจะถึง20นะ
มันใหญ่อยู่เหมือนกันนะพี่
เหลือแต่พวกคำเก็บรายละเอียด
ถ้าเทียบกับแกลลอนนะพี่
แล้วก็จะ
สีกับ
ใส่
เปลี่ยน
ลิตร
สีนะครับ
เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่
หม้อน้ำ เป็นหม้อน้ำอะไรพี่
หม้อน้ำดีเนียม
หม้อน้ำมิเนียม
บางมดเลสซิ่ง
อู้ใส่ของบางมดเลยสิ
น้า แมนไทยเลสซิ่งจัดมาให้
นี่อ่ะสปอนเซอร์ใช่ไหม
อะไรนะหน่อไม้ไอ้หม้อน้ำอะนะ
น้าแมนเป็นสปอนเซอร์นี้ให้ครับหม้อน้ำสแตนเลส
อันนี้คืออะไรนะพี่
ก็เผาไง
เกียร์เพาขับหลังเหรอเพาขับหลังมานี่นะครับ
ครับ
อันนี้เป็นของอะไรครับ
ยามาฮ่าใส่กลับหัวเลยนะคนเห็นแล้วตกใจพี่ใส่ผิด
ยามาฮ่ากับหัวนะครับ
พี่ใส่ผิดอ่ะ
ฮะมีคนบอกว่าให้พี่ใส่ผิด
<laughs> พี่ใส่ผิด
ก็ใส่ผิดเนี่ย
มันคืออะไรนะพี่เนี่ยอย่างเงี้ยอาจจะกระบอกเนี่ย
ก็เฟืองขับไงชุด
เฟืองขับของยามาฮ่านะ
เฟืองขับของรถชอปเปอร์ยามาฮ่า
แต่ว่าใส่กับหัว
พี่แต่ข้างในมันมีน้ำมันไหม
มีดิมีน้ำมัน
มีเบรก
มีน้ำมันหล่อเลี้ยง
ใช่น้ำมัน
ข้างในมันเป็นเฟืองใช่ไหมพี่
แล้วข้างหน้าเป็นน้ำเบรกป่ะพี่
ผมเห็นบอกว่าผมใส่ผิด
จริงๆแล้วเดิมๆของมันอยู่
หน้ากับน้ำเบรกนะครับ
มันอยู่ข้างใช่
เนี่ยผมไม่แล้วผมสงสัยเนี่ย พี่ศักดิ์ทำได้ เนี่ยเขาขับ
ถ้ามาใส่ฝั่งนี้มันก็โชว์เป็นยามาฮ่าเหมือนเดิม
จริงๆมันเขาขับสองข้าง ดูอ่ะแกทำ
ใช่ใช่
มันจะกลับลำ
อันนี้เลยมาใส่ฝั่ง
ไม่
อ๋อ
นี้
ฝ้าที่โชว์ของมันมันจะอยู่ข้างนู้น
ปกติมันขับล้อหน้า
มีแผง
เออ
รู้แล้ว
หม้อน้ำนะครับพัดลมระบายความร้อน
แต่ว่าถึงมาอยู่ข้างนี้มันก็ไม่มีปัญหาหรอก
แต่ตอนนี้
ครับเราก็ทำระบายลมขึ้นใหม่จริงๆ
ยังไม่สมบูรณ์อีก
ครับ
แล้วระบายลมจะอยู่นี่
เดี๋ยวเก็บรายละเอียด
แต่ว่าขับได้แล้วนะ
อืม
ขับได้แล้วใช่ไหมพี่ขับได้แล้ว
ได้
ขับได้เอา
อันนี้พี่เขาก็ถอดออกเลยนะใช่ไหมพี่
อะไรนะ
ไอ้ที่มันมีเป็นอันเนี้ยที่เขาฝังให้ลมกลึง
แน่นอน
อ๋อตัวนั้นมันจะมี
ทำให้ใหม่แล้ว
อลังการงานสร้าง
เพลาขับอีกข้าง
พี่ถอดออกเลย
สงสัยละสงสัยรถไทโค
รถไทยคู่
ขับได้แล้วนะครับไปฟังเสียงกันด้วย
ดูแล้วนั่นแหละน่าจะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเรา
พี่สตาร์ทได้ไหม
ได้เดี๋ยวจะอีกคลิปหนึ่ง
พี่สตาร์ทฟังเสียงหน่อย
จะสตาร์ทแล้วบ่
พี่ฟังเสียงหน่อยก็ได้
เออสตาร์ท
จะสตาร์ท
ไม่เสร็จสมบูรณ์ดีครับเดี๋ยว
เขาสตาร์ทได้แล้ว
ยังอันนี้ก็ยัง
เนี่ยเราจะฟังเสียงก่อนจะมาเป็น
ต้องแต่งอีก
อันนี้แต่งแบบไหนอีกนี่
เดี๋ยวต้องมีขอบมี
อ๋อมีขอบมีอะไรอีก
ขอหน่อยพี่
ทางน้ำมันนี่พี่จะเอาแบบนี้เลยไหม
สตาร์ทได้เลยไหมครับ
ได้แล้ว
พี่ขอหน่อยพี่
พี่ศักดิ์บางคนพี่ศักดิ์จะเอาแบบนี้เลยไหม
เดี๋ยวมันต้องมีเก็บงานทำโครงทำขอบอะไรเราต้องนั่งพิจารณาดูก่อนว่าเราจะใส่ไหมขอบให้มันแต่ของฝรั่งมันจะทำขอบห้อยลงมาแล้วมันจะปิดยางใช่ไหมทีนี้ถ้าเราจะโถยางเราก็ไม่ทำ
ยังไม่มียี่ห้อดีกว่า
ขอบอะไรก็
ต้องไปตี
เจ้าโกง
นั่งมองอยู่นะ
เก็บรายละเอียดแม้กระทั่ง
ดูให้ดูนานๆ ติดตามเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเรามาติดตาม
ใส่ตรงนี้เสร็จไปก่อน
คันนี้จนเสร็จสมบูรณ์100%ครับ
ต่อขึ้นมานี่
อันนี้พี่ใส่เพื่ออะไรเป็น
แซมเปิดบอลเดี๋ยว
แหมเปิดบอก
เปิดบอกได้ด้วย
พี่เก็บของ
เฮ้ย
โทรศัพท์ตก
โทรศัพท์ตกแล้ว
เก็บที่เก็บของนะ
ใช่
อ๋อที่เก็บของ
แต่ตรงนี้มันจะเป็นถังน้ำมัน
ทางน้ำมันอีก
ใช่มีถังน้ำมันตั้งไว้แล้ว มาจากหม้อน้ำของบางโมเดลซิ่ง
อ๋อถังน้ำมันอันนี้ก็ถังน้ำมันเหรอ
ก็อันนี้เป็นทางล่าง จะทำเป็นทางล่างประมาณสักใกล้ๆเคียง5 ลิตร
นะ
ให้มันได้เยอะๆเหรอหรือว่ายังไง
เพื่อถ้าเราไม่ใส่นกก็ใส่ทางล่าง
อ๋อ
อ๋อหมายถึงว่า อันนี้โชว์ แล้วก็อันนี้ก็
ใส่ถังข้างล่าง
ถังข้างล่าง
สำรองก็ได้
สำรอง
ไอ้นู่นก็เราจะมี
ไม่เสียสารใส่เบียร์ก็ได้
เออ
พลังเบียร์
นะ เออใส่น้ำแข็งแล้วก็ต่อไอ้อะไรนะ
เพราะเวลาขี่
สายยางมาก็ดูดเลย
ทำหลังใส่เบียร์
ใช่เก็บของหน่อย
สตาร์ทแล้วนะครับ
มาได้พี่ศักดิ์สตาร์ทให้ดูนะครับ ใช้น้ำมัน
อันนี้น้ำมันอะไรเนี่ย
ก็ใช้น้ำมันเอ้ยเบนซินหรือเป็นเครื่องดีเซลพี่ตัวนี้
เครื่องเบนซิน
ใช้95
ของเก้า
ใช้95
เป็นซิน
ผสมสองทีน่ะ
ผสมน้ำมันสองทีไม่ได้ผสมนะ
พี่ศักดิ์ว่าเป็นไรอะ
เสียสตาร์ทไม่ติด
ทำไมไม่ใช้เดอะเกียร์หรือทีล่ะ